สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับปีในรายการปีละคลิปจ้า วันนี้ปีจะมาเล่าเรื่องในวัยเด็กของปีให้ ท่านผู้ชมฟังนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนอยากให้ปีเล่าเรื่องนี้มากเลย ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับที่ปีเจอ ในช่วงในวัยเด็กแล้วกันค่ะ ในส่วนของตอนเด็กนั้น ปีเรียนอยู่โรงเรียนเป็นโรงเรียนวัด ด้านข้างเนี่ยเขาก็จะเป็นวัดใช่ไหมแล้วก็จะมีโรงเรียน ในส่วนตรงนี้แหละที่หลายๆคนเขาก็จะเรียกว่าโรงเรียนวัด เพราะว่าเขาจะตั้งชื่อโรงเรียนตรงกับชื่อวัดใช่ไหมแล้วประวัติของวัดเนี่ยก็คือ เรื่องชื่อลือชาในเรื่องของความป่าช้ามาก ความเฮี้ยนมากอะไรแบบนี้ แล้วในช่วงนั้นน่ะปีถ้าปีจำไม่ผิดปีจะอยู่ในช่วงราวๆ6 7 6 ถึง 8 ขวบนะคะ วันนั้นน่ะ ปีขออนุญาตคุณครูเข้าไปในห้องน้ำคือปีปวดฉี่แล้วก็ไปกับเพื่อนคนหนึ่ง แล้วก็ปีก็ไปทำธุระในห้องน้ำจากนั้นเพื่อนก็ออกไปก่อน ซึ่งปีก็ ไม่รู้ว่ามันออกไปก่อนหรอก ปีก็ยังนั่งทำธุระอยู่ในห้องนะ ในห้องน้ำนั้นน่ะก็คือฉี่ถ้าฉี่อ่ะก็คือเอาง่ายๆในสมัยนั้นมันไม่มีชักโครกใช่ไหมมันก็ยังเป็นคอห่านอยู่ ซึ่งประตูของมันน่ะ ก็จะมี ข้างบนแล้วก็จะมีช่องลมข้างล่าง ช่องลมคือก็เขาเรียกว่าประตูมันไม่ได้ติดพื้นน่ะมันมีช่องช่องหนึ่งมา ซึ่งสูงประมาณขนาดนี้นะ แล้วก็ส่วนชักโครกเนี่ย ไม่ใช่ชักโครกคอห่านของเขาเนี่ยเขาก็จะมีปูนที่หล่อไว้สูงนิดนึง ซึ่งเวลาเราที่นั่งคอห่านใช่ไหมมันก็จะเห็น ใครเดินไปเดินมา ตอนนั้นน่ะปีก็ทำสมาธิในห้องน้ำแบบเงียบๆ คือทำเพราะว่ามันหวิวมากในช่วงตอนนั้นมันเป็นเวลาที่บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามกำลังครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็มืดๆเงียบๆแล้วทุกอย่างมันก็เงียบสงัดจริงๆ ซึ่งปีก็นึกว่าเพื่อนอยู่กับปีปีก็เลยตะโกนเรียกเรียกมันไป มันก็ไม่มีเสียงตอบใดๆกลับมาใช่ไหมโอเคปีก็ทำธุระของปีไปจากนั้นน่ะ มันก็ปีก็นึกว่าเพื่อนมาปีได้ยินเสียงเสียงหนึ่งมา เสียงของรองเท้าเดิน รองเท้าเขาเดินแบบ จะให้พูดว่าไงได้ยินเสียงคัชชูไหมใครเคยได้ยินเสียงของการเดินของคัชชูแล้ว ตอกแตกคือระดับการเดินแบบตอกแตก ตอกแตกอย่างนี้เข้ามา ปีอยู่ในห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำมีหลายห้องนะคะ ซึ่งปีอยู่ในห้องที่ เอางี้ห้องน้ำมีหลายห้องนะ แล้วก็ปีอะอยู่ในห้องน้ำที่3ถัดจากห้องน้ำซ้ายสุดก็คือถ้าเราหันหน้าออกทางประตู ห้องน้ำทางซ้ายก็จะเป็นห้องน้ำห้องแรก ห้อง2แล้วก็ห้อง3ใช่ไหมปีก็จะอยู่ในห้องที่3อ่ะแล้วมันก็จะมี 4-5 ห้องอ่ะถัดไป แล้วประตูมันก็จะเป็นประตูไม้ใช่ไหม อย่างที่ต้นคลิปบอกปีบอกว่ามันจะมีช่องลมการเดินของเสียงนั้นน่ะ ปีก็นึกว่าเพื่อนไงปีก็เลยมาแล้วเหรอรอก่อนนะอะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็เดินเดินเดินแต่สิ่งที่ ในช่วงเวลานั้นน่ะที่ปีกำลังก้มหน้าก้มตาแล้วก็ไปมองพื้นน่ะหัวใจปีอะเต้นรัวมากแล้วก็เต้นเหมือนกับจะหยุดหายใจด้วยในความรู้สึกตอนนั้น คือ สิ่งที่เราเห็นก็คือ ไอ้รองเท้านั้นน่ะที่เราคิดว่า มันเป็นปกติอะแต่มันไม่ปกติก็คือ เท้าเขามีเสียงการเดินกระทบกับพื้นแต่เท้าเขา ลอยจากพื้นไปนิดนึง แล้วเขาก็ค่อยๆเดินผ่านไป อีกห้องหนึ่ง และก็อีกห้องหนึ่งจนเข้าไปในห้องน้ำห้องนั้นแล้วก็มีเสียงปิดประตูดังปัง มองแล้วแล้วปีก็มองแบบเฮ้ย เอาไงวะ <laughs> คือตัวเองก็ยังทำภารกิจไม่เสร็จใช่ไหมแล้วก็ยังมองอยู่คือเนื่องจากกั้นฉี่ไงกั้นฉี่ไว้นานแล้วบ่ายอ่ะเพิ่งจะได้มีโอกาสได้เข้าอ่ะมันก็เลยใช้เวลาในการฉี่นานอ่ะปีก็นั่งจ้องอยู่อย่างนั้นอ่ะ ใต้ช่องลมอ่ะเอาไงดีเมื่อไหร่จะเสร็จแล้วเหงื่อก็เริ่มออกแล้วอ่ะแล้วพอเสร็จภารกิจปุ๊บ เอาวะด้วยความที่ เชื่อหรือไม่เชื่อ ในตอนนั้นน่ะมันตีกันหมดปีไม่ควรจะวิ่งหนีไงแต่ สิ่งที่ มันอยากรู้ว่ามันก็ต้องรู้ใช่ไหม ปีก็เลยเปิดประตูออกไปอ่ะ แล้วก็เดินไป ห้องน้ำ ห้องแรกอ่ะ แล้วปีก็เปิดประตู มันไม่มีใครเลย ซึ่งก่อนที่ปีจะเปิดประตูอ่ะ ปีก็ถามเขานะเฮ้ยใครวะคือด้วยความที่ตกใจก่อนที่จะเปิดประตูนะเฮ้ยใครวะแล้วเปิดประตูไปอ่ะ ทั้งห้องอ่ะ มันเงียบมากมันมืดแล้วมันมืดที่สุดเลยในห้องนั้นซึ่งที่ตอนที่ทำภารกิจอยู่อ่ะ ปีบอกแล้วว่า ปีเห็นคนเดินแล้วก็มีเสียงฝีเท้าเดินไปจนถึงห้องสุดท้ายของห้องน้ำห้องนี้นะ ห้องน้ำในเขาเรียกในระดับด้านหลังอะในด้านหลังของโรงเรียนเนี้ย แล้วจากนั้นใช่ไหมพอไม่มีใครปีก็เลิกลักแล้วไงปีหันซ้ายหันขวาเอาไงวะ วิ่งออกไปทางประตู ในห้องน้ำอ่ะมันจะมีประตูขวางอยู่อีกหนึ่งอันก่อนที่จะเข้าห้องน้ำใช่ไหมวิ่งออกไปทางประตู รีบวิ่งออกไปเลยแล้วรู้ไหมอะไรเกิดขึ้นอีกซ้ำซ้อนมากคือประตูมันปิดอ่ะ ประตูปิดแบบดังปั้งแล้วทำไงรู้ปะ สิ่งที่ตอนนั้นปีเฮ้ยช่วยด้วยทำไงปีร้องจริงๆปีร้องจริงๆช่วยด้วยทำไงอะแล้วปีได้ยินเสียงอะเสียงจากข้างหลังอะโอ๊ยขนลุกหมดแล้วคือปีได้ยินเสียงข้างหลังแบบ น้ำตาก็จะไหลแบบนี้เลยอะความรู้สึกแบบโอ๊ยจะไหลแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็ขนลุกด้วย มันได้ยินเสียงฝีเท้าเขาเดินมาจากข้างหลังแต่มันไม่มีอะไรอะนึกออกไหมว่าห้องน้ำที่มันมืดๆไม่ได้เปิดไฟแต่มันอยู่ในช่วงกลางวันเนี่ย มันก็มองไม่เห็นนะเพราะเขาทึบอะเพราะมันเป็นห้องน้ำที่ก่อปูนขึ้นมาแล้วมันทึบปีก็ไปกระชากประตูเพื่อที่จะออกจาก ห้องน้ำนะ กระชากใหญ่เลยเราก็บอกช่วยด้วยช่วยด้วยอย่างนี้สักพักหนึ่งปีร้องตั้งนานแล้วปีก็เอามืออะทุบ ทุบกับไอ้พวกประตูทั้งหลายเนี่ยประตูที่จะออกอะ แล้วทำให้มันมีแผลตรงนี้ เสี้ยนเหมือนที่จะตำอะพอดึงเสร็จปีรู้สึกว่า ไอ้สิ่งที่ปีไม่อยากหันไปมองอ่ะมันเริ่มเดินมาใกล้อยู่ข้างหลังแล้วอ่ะมันเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆจากนั้นเว้ย รอดแล้วเราคือภารโรงอ่ะกระชากประตู แล้วก็บอกว่าเป็นอะไรหนูแล้วเพื่อนปีก็ยืนอยู่ข้างหลังด้วยปีก็เลยบอกว่าคือประตูมันล็อกคือปีไม่ได้พูดนะว่าปีเจออะไรแต่ปีพูดว่าประตูมันล็อกค่ะอะไรอย่างนี้แต่ภารโรงบอกว่าประตูมันไม่ได้ล็อกนะ ประตูมันไม่มีกลอนอะไรอย่างนี้เอา แล้วจากนั้นอะปีก็กลับไปก็คือโวยวายกับเพื่อนแหละแล้วก็กลับไปห้องจนได้คือถามว่าเพื่อนอะไปตามภารโรงมาให้ช่วยเหรอบอกเพราะว่าประตูมันเปิดไม่ออกประตูมันเปิดที่จะเข้าไปในห้องน้ำไม่ออกอะ แล้วจากนั้นปีก็กลับไปที่ห้องก็คือไปนั่งสงบสติอารมณ์ในห้องแบบเดิมแล้วก็ ห้องเรียนใช่ไหมปีก็จะนั่งอยู่ช่วงเกือบริมหน้าต่างอะ แต่ก็ยังไม่ริมคือมันจะมีโต๊ะริมหน้าต่างค่ะก็จะมีโต๊ะถัดมาอีกใช่ไหมแล้วก็ ปีอะก็นั่งไปเหมือนกับจะร้องไห้ไปแล้วก็ทำมือแบบอย่างเงี้ยคือคิดเองอะเริ่มคิดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะอะไรแบบนี้คือมันก็เร็วแต่มันก็เห็นสิ่งที่เห็นมันก็คือเห็นอยู่แค่นั้น แล้วก็มองไปทาง หน้าต่าง หน้าต่างเนี่ย จะมองเห็นกับห้องน้ำนะเดี๋ยวพี่จะอธิบายทีนึงนะว่ามันเป็นห้องน้ำแบบชนิดที่เขาก่อขึ้นมาเหมือนตึก นะชั้นหนึ่งอะ แล้วก็มีประตูใช่ไหม แล้วก็ข้างในอะเอาเหมือนปั๊มอะเอางี้ปีนึกออกแล้วว่าจะพูดไงเป็นห้องน้ำเหมือนปั๊มที่มันมีประตูด้วยแล้วก็เข้าไปอีกก็จะเจอห้องน้ำที่ซอยกันไปเรื่อยๆหลายๆห้องเป็นอย่างนั้นอะคือปีก็ถามเพื่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ทำไมคุณครูอะเขาอยู่ด้านข้างกัน แล้วเพื่อนคนนึงอะเขาเป็น ลูกของภารโรงของโรงเรียนนี้แหละ เขาเล่าว่าก็เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เขามีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเข้าไปผูกคอตายในห้องน้ำที่อยู่ข้างในสุดของโรงเรียน ซึ่งมันก็เป็นห้องเดียวกับที่ปีไปเจอนั่นเองอะค่ะ ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ รู้สึกยังไงกันบ้าง ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะคะ ที่ปีเล่าก็คือเป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับตัวปีเอง ซึ่ง ในแต่ละครั้งปีอาจจะไม่ได้เจอตัวเป็นๆแบบถึงขั้นที่หลายๆคนบอกว่า มันสยดสยองหน้าเละเหมือนในละครที่เราดูจริงๆเขาอาจจะมาแค่ เลือนลางเป็นเสียง กระซิบอะไรอย่างนี้หรือเป็นเสียงที่ทำให้รู้ว่าเขาอยู่รอบๆตัวเราขึ้นมายังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ